สวยน้องชาย
ชุบแล้วชุบแล้ว
ตายไปดิ
สวยพี่สวย
ธรรมดา
วัดกันไปเลย
เอาอีกสวยพี่
ตายน้อง
สวย
พวกเชื่อไม่ควรจะเฟซส้นตีนกูพร้อมแจกพร้อมแบก on the face และมึงเคยจะสนเชื่อมาได้เอามาเบสอะและมึงก็รู้โนหนึ่งว่าจะใช่ละฮะเอ้ยว่าจะใช่เอ้ย
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ผมดลเลบานอนในเซิร์ฟเวอร์สี่ King Dictionary เอ่อพจนานุกรมนะครับก็ในวันนี้นะครับผมอยู่ในโรงเรียนประชาชื่นตอนเนี้ยเหมือนโรงเรียนผมเขาจะประชุมกันอยู่นะครับทุกคนเออก็ตอนแรกเนี่ยผมมาทำคลิปไปแล้วนะครับรอบนึงคือแบบโดนบุกโรงเรียนแบบหนักมากแบบหนักจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมแบบลืมเปิดไมค์โอ้โหอัดคลิปต้องนานนะครับลืมเปิดไมค์ชีวิตโอละเวงเกงจัดโอเคเดี๋ยวเราใส่ shop ก่อนก็คือจะบอกว่ามาใหม่อ่ะจะได้ดาบอันนี้นะครับก็คือตามผมมาเนี่ยแคปหลักฐานให้แอดมินดูเนี่ยก็จะได้เป็นมีดอันนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเออมันเป็นมีด donate นะเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่รถกูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตยืมหน่อยละกันเถอะพี่ชายนะซึ่งตอนแรกเนี่ยคนเนี่ยประมาณ เก้าสิบ คนนะครับร้อยคนเลยก็ว่าได้แต่ตอนเนี้ยมันผมมาทำคลิปรอบสองนะครับทุกคนไม่รู้ว่ารอบเนี้ยแม่งได้ยินเสียงหรือเปล่าฮัลโหลพวกมึงได้ยินเสียงกูปะเนี่ย ได้ยินก็โอเคเธอถือว่าได้ยินละกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยไปซ่อมไฟก่อนนะครับทุกคนคือตอนแรกเนี่ยโอ้โหอย่างมันเลยคลิปแบบโคตรมันเสียดายที่ไม่ได้แบบอัพคลิปนั้นลงนะครับเพราะว่ามึงจะมึงจะเล่นไหมล่ะคลิปแบบเป็นใบอ่ะเนี่ยมึงจะฟังไหมล่ะดูละกันเนี่ยกระดาษกลางแบบโคตรสวยนะครับสี่ King Dictionary เก้าสิบ นะครับสำหรับใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดิสไว้ให้นะครับพจนานุกรมซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีนี่ไงมันเป็นโอ้โหดูช่างไฟดิช่างไฟมาซ่อมไฟกันเต็มเลยก็คือซ่อมไฟเนี่ยมันมันสามารถเอาไปเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปไหนสัตว์ฮะมึงไปไหนเหี้ยมึงมาเดียวๆกับกูก่อน มาโอ้โหแล้วมันควักไม้ นี่ไง แม่งไอ้เวร มาซ่อมไฟแย่งกันนะ มาซ่อมไฟแย่งกันโอ้โหแล้วช่างไฟแบบ ไอ้นี่เป็นนะนี่ไอ้นี่เป็นนะนี่ทำไปเล่นไปไอ้นี่เป็นนะนี่ อุ้ยไอ้นี่เป็นนะนี่ไอ้นี่เด็กไอ้เด็กไอ้เด็กไอ้เด็กช่างเก่า โอ้มันเป็นนะผมขออนุญาตใส่กล่องก่อนนะทุกคนมันตีผมไม่หยุดเลยขออนุญาตปั๊มยาโอ้ย มันตีเข้าหัวได้ไงอ่ะก็ตรงเนี้ยมันเป็นแบบพวกถิ่นของเด็กช่างไฟเอาไอ้เหี้ยมันเอาเสาไฟออกไปละนะครับแอดมินมันน่าจะเอาออกโอเคเดี๋ยวเราไปที่อื่นหน่อยละกันเด้อก็ตอนแรกมันแบบมีให้ปีนนะครับทุกคนก็คือผมปีนไปเด็ดเสาไฟเนี่ยเดี๋ยวผมเอาคลิปขึ้นให้ดูนะ เออผมปีนขึ้นไปเด็ดเสาไฟอย่างนั้นเลยแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมกลับโรงเรียนก่อนก็ตอนแรกอะผมจะมาเล่นอันนี้นิดนึงนะครับทุกคนให้ทุกคนดูแบบว่ามันสนุกไงมันจะแบบมีแบบตีกันแย่งเสาไฟอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครอยากเล่นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนตอนคืนไม่ค่อยอยากนอนอยู่จนเช้าฟ้าสว่างมีเวลาเดินมาเธอกลับมาหาได้หรือเปล่าโอ้ยอะไรตายอ่ะลิงตายอ่ะเนี่ย อุ้ยเพื่อนใครตายก็มาดูนะครับทุกคน กูอยากชุบมันว่ามันไม่น่าจะเกิดนะครับโอ้รถมอเตอร์ไซค์พี่ชายก็ห่วงกันนะครับจะล็อกกันทำไมก็ไม่รู้โอเคงั้นเดี๋ยวผมเบิกคันนี้เลยแล้วกันนะมันเป็นคันแบบแรงนะครับทุกคนมันเป็น มอเตอร์ไซค์โดเนทนะครับนี่ไง
น้องเองไปไหนมาเนี่ยน้อง
ไปดูบุหรี่มาครับพี่ชายพี่ชายขึ้นมาเดี๋ยวผมพาไปบุกไปเป้าน้องเอ้ยไปป่ะพี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วโรงเรียนตอนโรงเรียนโรงเรียนเราไปไหนหมดตอนแรกเขาประชุมที่โรงเรียนโอ้ยนี่ไงเอากับแม่งเลยไหมล่ะ
น้องเอาเลยเหรอ
ใส่ชุดเลยน้องใส่ชุดเลยผมเอาเลยครับผมไม่เคยหวั่นบารมีโอ้ย นั่นไงนั่นไงมันจะเอาเพื่อนเราเอ้ยเพื่อนเพื่อนระวังหลังเพื่อนโอ้เพื่อนโมแต่เรียนไม่ดูอะไรเลยมึงก็เรียนแบบลืมหูลืมตาเกินเพื่อนโอ้โหแล้วมันมากันเยอะด้วย อันนี้คือประเด็น โอ้ยโอ้ยหลบหลบโอ้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งตายง่ายเกินแล้วเพื่อนกูมาไงแล้วเพื่อนกูมาเพื่อนกูตีเพื่อนกูตีชุบด้วยเพื่อนชุบด้วยแล้วกูตื่นมาละกูมากู้บัลลังก์ละมึงเจอกูแค่นั้นแหละเด็กเวนเพื่อนกูเรียนอยู่มึงกระทืบเลยนะฮะมึง ขออนุญาตชุบเพื่อนด้วย อุ้ยมันชุบไม่ติดครับทุกคน นี่ไงตายหนึ่ง อึ๊บ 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 อึ๊บไอ้โดนเอาหน่อยโดน เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยกูแทงมันแทงกูแบบไม่ได้ส่วนเลยไอ้เชี่ย ตายมามามาเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย ชุบเลยน้องเดี๋ยวพี่ปิดตัวชุบเองตัวเนี้ยโดนพี่แน่ อุ้ยโอ้โหแม่งตีไม้ทำไมวะ ไม่ไงน้อง ไม่ไง อุ้ยโอ้โหเชี่ยเอ้ยแม่งโดนใต้เต็นแม่ง เติงใต้โต๊ะว่ะ เฮ้ยมันสวนกูได้ไงอ่ะกูคลิกขวาอยู่นะเนี่ยใช้เมาส์ของ Logitech G Pro สวยน้องสาวชุบพี่มานั่นแหละน้องสาวนั่นแหละคนเก่งมันก็ต้องอยู่กับคนเก่ง
ลุยลุยต่อน้องลุยต่อ
โอเคพี่สาวโอเคเดี๋ยวกูเอามีดเลยละกันไอ้เชี่ยมันสวนกูได้ไงเมื่อกี้กูงงเต็กเลยนะครับงงเต็กงงเลยนะครับ งงเต็กงงเป็นหมกสวยนั่นแหละเพื่อนมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วโอ้โหมันเกิดมาอีกละ อีเวนนี่แม่งเกิดมาไม่หยุดจริงๆเว้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันชุบเพื่อนแน่นอนมันชุบเพื่อนแน่นอนตรงนี้มันชุบเพื่อนแน่นอน เดี๋ยวมันรอชุบเพื่อนมันรอชุบเพื่อน โอ้ย เอ้ยหัวกูแตกง่ายเกินโอเคแยกชุบไปแยกชุบไปน้องโอเคโอเคโอเคถือว่าแยกชุบถือว่าแยกชุบ โอ้ยโอ้ยแล้วน้องกูตายแล้วน้องกูตาย โอ้ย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 
จนมีแค่เฮียโลนใส่แว่นหัวทองวันนี้
อ่าได้มันร้อง
จะเข้าใกล้เฮียโลนตัวเฮียนี่ไม่ทันแล้ว
ก็ไม่แอบรักเธอมันเป็นงานประจำมันไม่มีรูปแบบหรือว่านามประจำต่อให้ใครหน้าไหนจะเอาตังค์
โลนเอ้ย
ไอ้โลนตายโลนจ้าหรือ
โอเคหาครูดาวละโอ้ยใส่เกาะใส่อะไรให้เรียบร้อยขออนุญาตใส่ชงใส่ช็อปนะครับแล้วกูจะ
มีมอไซค์ยืมหน่อยดิ
คำพงคำผวนทำไมเนี่ยเออก็หน้าลงลงหน้าลงเอ้ยมันจะคำผวนอยู่ได้นะครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยมันมีเด็กเออเด็กสีน้ำเงินนะไม่รู้ว่าเป็นโรงเรียนอะไรน่าจะเป็นเออกนกนะครับมันมีสิบสองคนแต่ว่ามันยังห้าวนะพูดเลยมันห้าวนะมันมาเอากูถึงโรงเรียนนะเมื่อกี้แต่รอบเนี้ยมันมานะมันโดนกูแน่ไอ้เหี้ยคือเพื่อนกูเรียนอยู่เว้ยเมื่อกี้มันเลยแบบไม่ได้ทันได้ตั้งตัวตั้งใจนะครับเมื่อเห็นเธอเดินผ่านไปฮะแต่ตัวฉันคงทำได้แค่เพียงแต่ยอมรับความจริงฮะเราเกิดมาเป็นคนเพียงที่รักเธอโอ้แล้วกูจะร้องเพลงสมัยเก่าทำไมเนี่ยไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันไปไหนกันหมดแล้วนะครับ
ต่อครับพี่ไปไหนต่อครับพี่
ฮัลโหลน้อง ขึ้นมาเลยน้องเดี๋ยวพี่พาไปแว้นละกันเมื่อกี้พี่โดนแบบโอ้โหแม่งไม่ได้เกิดไม่ได้ผุดเลยพี่เกิดมาพี่ตายอีกอ่ะ
โอเค โอ้น้องน้องน้องชุบปุ๊บพี่ล้มปั๊บน้องชุบปุ๊บพี่ล้มปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะพี่
เออน้องชบปุ๊บพี่ล้มปั๊บน้องชบปั๊บพี่ล้มปุ๊บน้องชบปั๊บปุ๊บปุ๊บพี่ล้มปั๊บปั๊บปั๊บเลยเมื่อกี้มันเยอะเกินเว้ยอุ้ยอันนั้นโรงเรียนอะไรกันหนกอ่ะในทวิตอ่ะน้อง
ใช่ครับพี่โรงเรียนใหญ่อยู่นะพี่พี่จะกลัวเปล่าพี่
ไม่ไม่กลัวครับพี่ชนหมดทุกสถานการณ์ครับไม่ว่าตัวพี่จะเป็นยังไงก็ช่างครับพี่เอาหมดครับน้อง
โอเคครับพี่
เอางี้เดี๋ยวพี่พาน้องไปโรงเรียนใกล้ๆก่อนละกันเนี่ยโรงเรียนอะไรไม่รู้เนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู
สีฟ้าเลยเนี่ยพี่สีฟ้าเลยเนี่ย
เออสีฟ้าเนี่ยตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ย
จัดไปพี่จัดไป
น้องอย่าเพิ่งนะใจเย็นๆนะโอ้ยโรงเรียนบูรณพลอันนี้สถาบันเก่าพี่เคยเจอ
ป่ะพี่มันเจ๋งป่ะวะพี่เจ๋งป่ะพี่
มันเยอะมันมันเยอะมันเยอะมันเยอะมันไม่ได้เจ๋งหรอกแต่มันเยอะโอ้โหดูดิดูดิมันเยอะไหมล่ะ
โอ้พี่พี่ตีนอยู่เป็นดงเลยพี่
มีน้องน้องอย่าเพิ่งลงน้องอย่าเพิ่งลงมันมีพระด้วยมันมีพระด้วยเราต้องใจเย็นโอ้โหมันต่อยตีกันด้วยมันยกพวกตีกัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ๋อโอเคโอเค
มันยกพวกตีกันปล่อยมันตีกันไป
พี่พี่พี่อาตมาเขามาหรือเปล่าพี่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 
มันมันไม่ มันไม่มันไม่เห็นหัวพระสงฆ์เลยนั่นน่ะมันเล่นกันไม่เห็นหัวพระสงฆ์เลยนั่นน่ะ
ใช่ ใช่พี่ใช่อยู่อย่างนี้ไม่ถูก
อุ้ยอุ้ยเอาแล้วชื่นมาแล้วชื่นมาแล้วชื่นเพื่อนเรามาเพื่อนเรามาน้องเอาดิ
พี่มันไม่ถูก แล้วก็เปิดที่พี่รออะไร
ขอญาติวงนัวขอญาติวงนัวขอญาติวงนัวเด้อขอญาติวงนัวเด้อสวยสวยเพื่อนตีมันตายหมดเลยเพื่อนสวยโอ้โหเก่งมากครับเพื่อนชายขอญาติเล่นปากฉลามบริสุทธิ์เด้อไอเด็กโดนปากฉลามมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูต้องทำหัวแข็งไว้ตลอดเวลา
พวกเชื่อไม่ควรจะเฟกสติกูพร้อมแจกพร้อมแบก
โอ้ยแล้วใครเขาเปิดเพลงวะเนี่ยลิขสิทธิ์มันจะแดกกระบาลกูแหละไม่แหลกแหล่แล้วเนี่ย
on the face และไม่เคยจะสนเชื่อมาดิเอามาเบสอะและมึงก็รู้โนหนึ่งว่าใช่ละฮะเอ้ยว่า
เดี๋ยวกูก็กลัวกูลงขออนุญาตไปลงไปเล่นข้างล่างเด้อ
ใช่เอ้ย fuck you bitch I wanna talk my way
เพราะว่าลิขสิทธิ์มัน เยอะเด้อคนดูมา มามึงตามกูมามึงถ้ามึงอยากเล่นมึงก็โอ้ย
พวกกู get it high all day ฟังมึงไม่ว่าจะเทียบกูโอเค
โอเค โอ้โหมีคู่รัก ด้วยมีคนมาส
fuck you bitch fuck shit no brain fuck that hit don't this no game fuck that shit that is slow name shit no shit no play และชากูสู่เท้าอ่ะเสียเวลาชิบหายอ่ะเชื่อว่ากูจะเมาอ่ะมาเนี่ย
วีทเสวิร์นกัน ตรงนี้โอ้ไอ้นี่ก็ตามมาเอา กูถึงข้างล่าง
on the floor อ่ะเชื่อตรงไหนจะเอาอ่ะซ้ายมึงลงไปนอนอ่ะมันมึงโคตรจะบอลแล้วพวกกูแยบหนึ่งหมัดแล้วมึงจะเฟกโชว์พาวอ่ะเชื่อมึงโคตรจะมึงไม่อยากกับเด็กดมเก่าอ่ะสาวพวกมึงไม่แรงไม่เข้ามาโมคุยยาวอ่ะเพื่อนกูจับไปสามต่อคิวเรียงนอนเลยฟังอ่าพวกกูปนเงินกันเป็นฝนถ้าอยากเทียบรัศมีไม่ได้ผลเงินโกกูเป็นชั้นอ่ะให้พอมึงมาขนอ่ะเชื่อพวกกูยังสูงอ่ะพวกกูไม่เคยสนจะบอลเอ็กกูสเตย์เกซิตี้มีเรื่องไม่น้อยมึงมาฟ้องที่นี่อยากรู้จักคำว่าแพ้มึงมาหาที่พี่และส้นตีนกูพร้อมเสมอกูรอเกซิตี้แลกกับดิสตี้อ่ะเอ้ยว่าเซใช่เอ้ย
เฮ้ย นี่ไง ปึ๊บ อุ๊ยมันเชิงดีนะเนี่ยไอเนี่ย แต่มันก็ไม่เท่ากูหรอกกูเชิงดีกว่าโทษทีน้องชาย อุ้ยแล้วน้องสาวกูเอาแล้วไง แล้วน้องสาวกูมันเอาแล้วมันฟัดกับอุ้ยแล้วมันฟัดกับเหวี่ยง อุ้ยสวยน้องสาว น้องสาวอย่าตีพี่ก็พอ น้องสาวอย่าตีพี่ก็พอ อุ้ยใจเย็นใจเย็นสวย มึงบ่นอะไรฮะ
fuck
เตะแม่งเลย
ไปพี่จัดไป
wanna talk my way พวกกู get it high all day ฟังมึงไม่วันจะเทียบกูโอเค
โอ้ยโอ้ยตาย ตายหมดแล้วน้องใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อค่อยๆเล่นค่อยๆพูดค่อยๆจ๋าอุ้ยแล้วโรงเรียนเรามาเติมหมดเลยเหรอเนี่ย
fuck you
สวยดิ่งเงี้ยสวยดิ่งเงี้ย สวยดิ่งเงี้ยกูขออนุญาตปีนนี่ก่อนแล้วกันเด้อมันตีมันตามตีกูไม่หยุดขนาดนี้กูขออนุญาตปีนก่อนแล้วกันเด้อ สวยน้องชาย
กูอยู่ในคันหาแต่มึงว่านอกคอกนางเงิน
ชุบแล้วชุบแล้ว
กูไม่ได้ขู่กันโชคมาแล้วโคตรพ่อมึงโคตรจะบอกกูไม่ได้อยากจะพุ่งตาม
ตายไปดิ
สวยพี่สวย
ธรรมดา
เลย
ตายเหี้ย
สวยพี่
ตายน้อง
สวย ก็เดาอ่ะพี่กูมาเชิด
โอ้ยโทษทีน้องชาย
กูเชิดบ้าง
อุ้ยเกือบอนิเมะเพื่อนเลยเหี้ย สวยสวยเอามันดิเอามันดิไอ้เหี้ยมึงจะหนีไหมกูถามว่ามึงจะหนีไหมตัวเล็กโอ้โหแล้วมันจะชวนกูไปข้างบนอย่างเดียวมันจะชวนทะเลาะ มันจะชวนทะเลาะเบาะแว้ง
ปล่อยพี่กูเชิดดิให้ อะไรเว้ย
มาเถอะมาเถอะไม่ได้ไม่ได้กลัวหรอกจอร์
โดนกูหมุน
พี่กูจะเชิดให้พี่กู
ตายน้องตาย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 ธรรมดาพี่ทำบ่อยแล้วอย่างเงี้ยเอ้ยเอ้ยชุบเพื่อนก่อนน้องชุบเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเราจะหมดน้อง
เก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 
เอ้ยตัวเล็กพี่ชุบแล้วเด้อ
ไหวไหมเนี่ยชุบแล้วชุบแล้วเว้ย
พี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้วโอ้ยโอ้ยรถทับพี่รถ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 ทับพี่น้องรถทับพี่น้องรถมันทับพี่อ่ะ
เด้อบูทอ่ะบูทให้มันเป็นหน่อยเด้อ
เออ โอ้โหเชี่ยแม่งนิดเดียว
พี่กูจะเชิดมึงหลบไปพี่กูจะเชิด
ตายน้องตาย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 
พี่กูจะเชิด
This is for the king of the X พวกกูมากันจริง yeah พวกกูมากันจริง yeah บนคอพวกกูไม่จะบิน yeah yeah คิวนอกพวกมาแล้วพวกมึงกระจอกทำไม
เฮ้ยน้องชายมึงก็ช่วยกูบ้างกันโอ้ยโอ้ยน้องชายพี่ตายพี่โดนผู้หญิงตีโอ้ย
For the king of the X พวกกูมากันจริง yeah พวกกูมากันจริง yeah บนคอพวกกูไม่จะบิน yeah yeah คิวนอกพวกกูมาแล้วพวกมึงกระจอกทำไมคอยแซะสันดานแย่ๆกูไม่เอาแล้วจริงจอกราตรีพวกกูมาแล้วเฮียพวกเอเบตี้ไม่รอดชัวร์พวกกูรวมกันทั้งครอบครัวเท็ดดี้น้องเล็กมันไม่ต้องกลัวพักปืนยิงขมับมันไม่รอดชัวร์
เฮียกูเห็นแต่โรงเรียนอื่นมาโรงเรียนมึง
เหมือนในหนังเย็ดแม่ข้ามึงแล้วก็เอาไปฝังยิมมี่มีดเข้าไปปาดคอเลือดแม่งเริ่มสะบัดมาเปื้อนจอถ้ามึงเจอที่มันเล่นฉลาดในแกมโกงวางแผนเด็ดขาดเอามึงไปลงโลงมึงไม่ต้องพูดไม่ต้องสอนเห็นแม่มึงไล่กลับไปนอนโว้เอเอ็กพวกกูไม่ทำลายใครไอ้เฮียในกระแดะมันทำลายกูถ้ามึงอยากรู้ว่าจะเป็นไงเย็ดแม่นำศพที่แล้วดู
ใจครับพี่ชาย
This is for the king of the X พวกมากันจริง yeah
ขอบคุณมากอลิสน้อง
บนคอพวกกูจะบิน yeah yeah คิวนอกพวกกูมาแล้วพวกมึงกระจอกทำให้คอยแซะสันดานแย่ๆกูไม่เอาแล้วจริงจอกราตรีพวกกูมาแล้ว This is for the king of the X พวกกูมากันจริง yeah พวกกูมากันจริง yeah บนคอพวกกูไม่จะบิน yeah yeah คิวนอกพวกกูมาแล้วพวกมึงกระจอกทำให้คอยแซะสันดานแย่ๆกูไม่เอาแล้วจริงจอกราตรีพวกกูมาแล้วเฮีย
ครอบครัวกูไม่เข้าจะเฟกไอ้สัตว์มึงลองดูดิกูไม่ให้ใครมาทำลายเพราะนี่มันคือครัวกูใครเอาเปรียบกูจะลั่นไกข้าแมวใจเย็นอย่าทำลูกเป็นไฟ
ซื้อมาแซกกับพวกของกูไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงได้ตายให้มึงใจเย็นไอ้สัตว์ที่กูมึงร้องกันจับเหมื่อยๆกูเดินมาแล้วไม่พูดเยอะไอ้สัตว์กระชากหัวมาตบสลบแล้วกลับโว้ เอ็ม ที เอ็กซ์ ไอ้สัตว์แกงกูนี่แม่งคือแซมซอนเท็ดดี้ลิงคอนคือพี่คนโตดึกเดือดใจร้อนแล้วไม่กลัวตายไอ้สัตว์
ทุบเพื่อนเลย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบอยู่ชุบอยู่
โทษ
This for the king of the X พวกกูมากันจริง yeah พวกกูมากันจริง yeah บนคอพวกกูมันจะบิน yeah yeah คิวเราพวกกูมาแล้วพวกมึงกระจอกทำไมคอยแซะสันดานแย่ๆกูไม่เอาแล้วจริงจอกราตรีพวกกูมาแล้ว This for the king of the X พวกกูมากันจริง yeah พวกกูมากันจริง yeah บนคอพวกกูมันจะบิน yeah yeah คิวเราพวกกูมาแล้วพวกมึงกระจอกทำไมคอยแซะสันดานแย่ๆกูไม่เอาแล้วจริงจอกราตรีพวกกูมาแล้วเฮีย